รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
รายการต่อไปนี้เป็นรายการที่มีบริการเสียงบรรยายภาพ ท่านสามารถเลือกรับฟังได้ที่ช่องเสียงบรรยายภาพจากเครื่องรับโทรทัศน์ในระบบดิจิทัล
มะลิจอมแก่นตอนมะลิเดอะฮีโร่
มะลินั่งเล่นตุ๊กตาคุณชูใจอยู่ในห้องรับแขก
หิวแล้วใช่ไหม อ้าปากนะอ้ำเลอะหมดเลยเช็ดปากเช็ดปาก ง่วงนอนแล้วเหรอคะโอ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 หลับซะนะ หมาน้อยเบาๆเดี๋ยวคุณชูใจตื่น หมาน้อยนี่
หมาน้อยเห่าอยู่นอกบ้านมะลิเดินมาเปิดประตูหน้าบ้านเพื่อคุยกับหมาน้อย
หมาน้อยอย่าเสียงดังสิคุณชูใจหลับอยู่
หมาน้อยเห่าแมวที่อยู่ใต้ต้นไม้
หมาน้อยไม่เห่าแมวอย่าทำอะไรแมวนะหมาน้อย
มะลิวิ่งออกมาจับหมาน้อยไว้
เจ้าเหมียวหนีไปเร็วมะลิจับหมาน้อยไว้แล้ว
มะลิทำหน้าตกใจเมื่อเห็นว่าแมวคาบกระรอกอยู่ แมวตกใจคายกระรอกออกจากปากแล้ววิ่งหนีไปหมาน้อยวิ่งเข้ามาดูกระรอก
หยุดนะคุณแม่ คุณแม่คุณแม่คะ
มะลิเป็นอะไรหรือเปล่าคะ
มะลิเจอตัวนี้มันโดนแมวกัดแล้วมันมีเลือดออกด้วยค่ะ
นี่ลูกกระรอกค่ะ สงสัยตกลงมาจากรัง
คุณแม่ช่วยมันนะคุณแม่ช่วยมันนะคะคุณแม่
จ้ะจ้ะเดี๋ยวเราพากระรอกไปหาคุณหมอกันนะคะ
ที่คลินิกรักษาสัตว์คุณหมอกำลังทำแผลให้กระรอก
ดีนะที่กระดูกไม่หัก ต้องทำความสะอาดแผลให้กินยาต่อเนื่องนะครับ
มะลิเลี้ยงไว้ได้ไหมคะ
ต้องขออนุญาตพ่อแม่ก่อนนะครับ ว่าให้เลี้ยงไหม
ทำไมล่ะคะ
เพราะเลี้ยงสัตว์ต้องให้อาหาร ทำความสะอาด พามาหาคุณหมอ ดูแลไปตลอดชีวิต หนูพร้อมที่จะรับผิดชอบทั้งหมดนี้ไหมครับลูก ถ้าต้องเลี้ยงแล้วดูไม่ได้ หมอว่าปล่อยมันกลับบ้านดีกว่าครับ ให้มันใช้ชีวิตอิสระ หากินในต้นไม้ที่บ้านของหนูดีกว่าอยู่ในกรงนะ
แล้วถ้ามันโดนรังแกอีกล่ะคะ
มะลิก็คอยดูแล สอดส่องไม่ให้โดนรังแกอีก อย่างที่ทำนี่ดีมากเลยลูก
หนูจะช่วยสัตว์ที่โดนรังแกทุกตัวเลยค่ะ
ดีมาก ถ้าเจอสัตว์บาดเจ็บหรือโดนรังแก โดยเฉพาะสัตว์ตัวโตๆอย่างเช่นหมาแมว หนูอย่าเข้าไปช่วย จับหรืออุ้มด้วยตัวเองนะ สิ่งที่ต้องจำไว้คือเมื่อเด็กๆเจอกับสัตว์ที่บาดเจ็บ ต้องเรียกผู้ใหญ่ให้มาช่วย
ทำไมล่ะคะหนูช่วยเองก็ได้
เพราะสัตว์ที่เราไม่รู้จัก เราไม่รู้ว่ามันดุร้ายหรือเปล่า เวลาสัตว์มันบาดเจ็บ มันจะป้องกันตัว เด็กๆก็อาจจะถูกกัดได้
ตอนกระรอกหนูก็ให้แม่มาอุ้ม
เมื่อช่วยแล้วก็พามาพบกับสัตวแพทย์ คุณหมอก็จะช่วยรักษา ทำแผล ฉีดยาป้องกันโรคต่างๆให้ สำหรับเจ้ากระรอก มะลิก็หาผลไม้ที่มีในบ้านมาให้มันกินนะครับ อย่าลืมทำความสะอาดแผล ป้อนยาต่อเนื่องนะครับ
ค่ะ
ที่บ้านกระรอกกำลังกินผลไม้อยู่ในกรง
แม่ว่ามันหายดีแล้วนะ ร่าเริงกินเยอะ พร้อมจะกลับบ้านแล้วล่ะ
แต่มะลิอยากเลี้ยง
ที่ผ่านมาใครเป็นคนให้อาหารกระรอกคะ
คุณย่าค่ะ
ใครทำความสะอาดแผลกระรอกทุกวันคะ
คุณแม่ค่ะ
ตอนกระรอกเจ็บ ใครพาหาหมอคะ
คุณพ่อค่ะ
ใครเก็บอึเช็ดฉี่ล้างกรงกระรอกคะ
คุณปู่ค่ะ
มะลิยังไม่พร้อมที่จะดูแลกระรอกน้อยนะคะ เรามีหมาน้อยที่ต้องดูแล มะลิดูแลหมาน้อยให้ดีที่สุดได้ไหมคะ มะลิ ดูไรโน่นสิ แม่ว่ามันอยากกลับบ้าน ได้วิ่งเล่นบนต้นไม้ และที่สำคัญได้กลับไปอยู่กับแม่ของมันนะคะ มันยังเด็กอยู่เลย คงคิดถึงแม่แย่แล้วล่ะ
แม่กระรอกวิ่งไปมาบนต้นไม้นอกบ้าน แม่ลูบหัวกระรอกน้อยที่อยู่ในกรง มะลิยกกรงกระรอกออกมานอกบ้าน เปิดกรงให้กระรอกวิ่งขึ้นไปบนต้นไม้ มะลิคุณแม่และคุณย่ามองขึ้นไปบนต้นไม้ เห็นกระรอกน้อยกับแม่กระรอกเอาจมูกชนกัน
เราเอาผลไม้มาให้กระรอกนะ มาวางไว้ตรงนี้แหละ เดี๋ยวกระรอกก็มากิน มาให้มะลิเจอหน้าบ่อยๆ
หมาน้อยเห่าดีใจ
มะลิจะดูแลหมาน้อยให้ดีที่สุด ไม่ให้ใครมารังแกหมาน้อยเลย
เด็กๆต้องคอยสอดส่องดูแลไม่ให้ใครมารังแกสัตว์ เจอสัตว์โดนรังแกหรือบาดเจ็บ ต้องรีบบอกให้ผู้ใหญ่มาช่วยทันทีนะคะ